สวัสดีครับสวนกิตติธราครับผม <laughs> ดูเสื้อเปียกเลยพอดีวันนี้ผมมารดน้ำฝรั่งกิมจูครับก็เลยเดินมาฝั่ง ผักสลัดก็เลยอยากทำคลิปหนึ่งครับให้เพื่อนๆดูครับว่า ทำไมฤดูร้อนเนี่ยผักสลัดมันชอบรากเน่าเหลือเกิน ทั้งที่เราก็มีโรงเรือนอยู่แล้วมีกล่องโฟมอยู่แล้ว มาดูครับจากประสบการณ์ที่ผมปลูกผักไฮโดรมาตั้งแต่ปี 2017 เนาะทำคลิปวันนี้วันที่ 11 มีนาปี 67 ครับนะจำวันที่ได้อยู่เปิดดูเมื่อกี้ก่อนทำคลิป นี้มาดูครับจะแชร์ประสบการณ์ครับขออนุญาตสลับกล้องครับผม ช่วงนี้ไม่มีผักโตทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะเพราะว่าผักโตผมเก็บหมดแล้วช่วงนี้ก็เอาของลูกสวนเก็บขายนะของตัวเองก็ดูเหลือไซส์เล็กๆพวกนี้แหละ ทีนี้ หน้าร้อนที่จะมาถึงเนี่ยเพื่อนๆอาจจะปลูกปกติหรือเพื่อนๆที่เคยปลูกมาหลายปีแล้วก็จะเข้าใจ แต่ว่าเพื่อนๆมือใหม่หลายคนอาจจะงงว่า กล่องโฟมแล้วก็ใช้อยู่นะทำไมปลูกแล้วอยู่ๆผักตายตอนนี้มันอาจจะยังไม่ตายนะครับเพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาหลายวันแล้ว แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าเพื่อนๆเจอปัญหา รากเน่า ลองกลับย้อนมาดูคลิปผมก็อาจจะมีแนวทางแก้ไขได้ ตรงนี้สาเหตุเดียวที่รากเน่าเลยบอกเลยคือน้ำในรังมันร้อน แค่นั้นเลยครับ หน้าฤดูฝนฤดูหนาวเนี่ยปลูกยังไงก็ได้เพื่อนๆหลายคนอาจจะสังเกตว่าตามช่องต่างๆหรือใครก็แล้วแต่เขาก็อาจจะเอาผักสลัดเนี่ยมาปลูกในขวดน้ำอัดลมปลูกในกระมัง ได้หมดครับเพราะว่าอากาศมันเย็นน้ำมันเย็นนั่นเอง แต่พอถึงหน้าร้อนถ้าร้อนเหมือนบุรีรัมย์บ้านผมเนี่ยโอ้โหร้อนไม่อายใครเลยนะครับร้อนแบบไม่มีลมเลย ตรงเนี้ยสำคัญมากครับเพราะว่า พออากาศร้อนมันจะทำให้น้ำในรังร้อน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้ผักสลัดรากเน่าเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการแก้ไขนะ มันเน่าเพราะว่าน้ำในรังร้อนคือบางทีเราใช้นิ้วมือจุ่มลงไป อุ้ยก็ไม่เห็นร้อนนะมันก็เย็นเย็นอยู่ <laughs> อย่าคิดแบบนั้นครับ ความร้อนพวกนี้มันอยู่ที่ กล่องปลูกผัก กล่องกุ้งกับกล่องปลาผมไม่ได้ว่าตัวไหนดีไม่ดีปลูกได้ไม่ได้พื้นที่แต่ละคนต่างกันอย่างเพื่อนๆภาคใต้หลายคนเนี่ยที่ผมคุยเนาะ ก็คือเขาปลูกรังปลาได้เขาปลูกรังที่เขาประกอบขึ้นเองได้รังผลไม้ได้ไม่มีปัญหาเพราะหน้าร้อนเขามีลมทะเล แต่ถ้าอีสานอย่างบ้านผมหน้าร้อนก็ร้อนของแท้นะครับลมทะเลอย่าหวังครับเพราะข้างนอกนี่เป็นแต่ทุ่งนาดูนู่นไกลๆวัวควายไม่รู้จะกินอะไรไม่มีหญ้าเลย ทีนี้บ้านผมเนี่ยมันร้อนและไม่มีลมพัดผ่าน สิ่งที่เราจะช่วยได้ดีก็คือรังในการปลูกเมื่อก่อนผมมีรังกุ้ง100 กว่ารังครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใดที่เขารู้จักผมดีเข้ามาที่สวนผมให้ฟรีครับแล้วแต่เขาจะขนไปได้ในช่วงที่ผมมีรังกุ้งนะตอนนี้หมดแล้ว เพราะรังกุ้งมันไม่ผ่านหน้าร้อนที่บ้านผมนะ บ้านผมมันร้อน ก็เลยต้องใช้รังปลาแซลมอนปลูก ถ้าเพื่อนคนใดอาจจะคิดว่าอ้าวก็ลองซื้อรังกุ้งแล้วเนี่ยถ้าบ้านมันร้อนถ้าบ้านเราร้อนแล้วเราอยากให้มีผักขาย เราอยากมีลูกค้าประจำการมีลูกค้าประจำคือคุณต้องมีผักให้เขาตลอด แต่พออากาศมันร้อนเราไม่มีผักให้เขาเราจะมีลูกค้าประจำนะครับเราไม่ใช่ทำแค่ตอนฤดูหนาวแล้วมาแย่งกันแล้วมาเบียดราคากันตรงนั้นก็แล้วแต่นะครับมุมมองแต่ละคนแต่ผมขอแชร์ประสบการณ์ในส่วนของผมเนาะ ผมจะใช้เป็นลังปลาแซลมอน 100% เลยเพราะว่ามันเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า ในส่วนตรงนี้แล้วที่สำคัญนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะลงทุนซื้อเพิ่มผมแนะนำเป็นลังปลาแล้วกันถ้าเกิดอยู่อีสานเหมือนบ้านผมนะเพราะบ้านผมมันร้อน แล้วทีนี้สิ่งที่จะช่วยได้อีกอย่างหนึ่งคือเวลารากเน่า ลดปริมาณปุ๋ยในการใช้ครับจากปกติอย่างของผมเนี่ย4 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรเนาะ ถ้าลังกุ้งเติมกล่องละอย่างละ100 ซีซีถ้าเป็นลังปลาก็เติมกล่องละอย่างละ160พอหน้าร้อนมาผมก็ให้ลดครับลังกุ้งก็เหลือ กล่องละอย่างละ90 ซีซีลังปลาก็เหลือกล่องละอย่างละ150 ซีซีแค่นั้นครับแต่ถ้าพื้นที่ใดร้อนมากก็ลดปุ๋ยไปอีก อาจจะเหลือ ลดไปอีกเป็น145ตัวลังกุ้งก็100ตัวลังกุ้งก็85ก็แล้วแต่ครับปรับเปลี่ยนเอาตามสภาพแวดล้อมที่อยู่แต่ละคนต่างกันเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยมันร้อนไม่เหมือนกัน แต่ถ้าความร้อนผมเชื่อว่าบ้านผมในร้อนไม่อายใครแน่นอน ปีที่แล้วร้อนไม่มากครับ เพลี้ยไฟเกิดขึ้นหลังสงกรานต์ ปีนี้หลังปีใหม่หลายพื้นที่เป็นนะครับลักษณะเพลี้ยไฟเวลาเขากินเนี่ย ใบตัวแดงจะเห็นได้ชัดเลยจะด่างๆนี่สไตล์แบบนี้ แต่อันนี้ไม่ใช่เพลี้ยไฟนะฮะเห็นนะเนี่ยมันจะด่างๆเต็มเลยฮะ แล้วก็มีตัวเหมือนฝุ่น เวลาเราเอามือไปแตะๆเนี่ยมันก็จะบินจะกระโดดออกนั่นคือเพลี้ยไฟ แต่การปลูกของผมผมจะเติมน้ำเต็มตลอด นี่อย่างนี้รากมันจะออกมาสวย นี่ฮะถ้าเพื่อนเจอปัญหา รากเน่า ก็แค่นี้ฮะหน้าฝนสาเหตุก็เพราะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะคิดว่าสแลนที่ใช้เนี่ย ผมใช้สแลน 50% แต่ถ้าโรงเนี้ยพิเศษกว่าโรงอื่นคือฝั่งนี้60ฝั่งนี้50ต่างกันฮะดูมันจะเห็นไหมฮะต่างกันเลยฝั่งนี้เป็นฝั่งทิศตะวันตกครับช่วงฝั่งตะวันตกแดดจะแรงผมก็ใส่60ช่วงฝั่งตะวันออกแดดมันไม่แรงผมก็ใส่แค่50อันนี้ก็ดัดแปลงเอานะครับในส่วนตรงนี้แต่ส่วนใหญ่ถ้าถามผมถ้าซื้ออันไหนดีผมจะให้ซื้อ50นั่นแหละ เพราะ50นี่ของโรงนี้เป็น50หมดเลย ถ้าถามว่าสีไหนดีกว่ากันเขียวดำแดง น้ำเงินเงิน ขาว บ้านผมร้อนครับ ขาวกับสีเงินไม่ผ่านหน้าร้อนถ้าจะดีเป็นสีเขียวครับสีเขียวจะโตไวกว่าสีดำเพราะว่าปัจจัยแวดล้อมอย่างผมปลูกเหมือนกันหมดแต่ว่าสิ่งที่ต่างกันคือสีของสแลนในสีเขียวจะดีกว่า อันนี้ถ้าถามผมผม ฟันธงไปที่สีเขียวเลยสีเขียว50เอาไว้ทั้งปีนี่นะครับถ้าหน้าฝนก็คลุมพลาสติกครับไปเลย แค่นั้นครับหมดหน้าฝนเอาพลาสติกออกโรงเราจะเย็นมากกว่า ถ้าเอาออกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับแล้วแต่ถ้าเอาออกได้ดีครับเราจะสังเกตได้ยังไงว่าโรงเรือนเราดีคือเข้าไปข้างในตอนอากาศร้อนๆและลมพัดผ่านเราอยู่ได้สบายๆไม่อบอ้าวผักอยู่ได้แต่ถ้าเราเข้าไปแล้วร้อนอบอ้าว ผักเข้าหนีไม่ได้เหมือนคนนะครับเขาจำเป็นต้องอยู่ตรงนั้นถ้าเขาไม่ไหวเขาก็ตาย <laughs> แค่นั้นนะครับก็ดัดแปลงเอาปรับใช้เอานะครับในส่วนตรงนี้ สำหรับเพื่อนคนใดถามเรื่องกล่องปลาแซลมอนนะครับว่าผมมีไหมผมก็พอจะมีครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ลองทักมาดู หรือ พื้นที่ใกล้เคียงที่ไหนมีขายร้านอาหารซูชิร้านอาหารญี่ปุ่นแมคโครพวกนี้ลองไปถามเขาดูครับที่ไหนเขาใช้ปลาแซลมอนที่นั่นมีกล่อง ก็ถามเขาเผื่อเขาขายให้เราเผื่อเขาแบ่งให้เรามาใช้ ก็ไปคุยดูครับคนที่ขายตามเพจก็มีเยอะแยะครับไปค้นหาดูก็ไปซื้อเอาได้ตรงนี้ถ้าถามผมลังไหนดีลังปลาดีสุดครับเพราะว่าจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่าลังกุ้งเยอะมากเยอะมากๆเลย จะปลูกง่ายขึ้นเยอะแล้วสำหรับหน้าร้อนร้านอาหารต้องการผักเท่าเดิมอย่างผมเนี่ย แต่น้ำหนักผักมันเบาลง เพื่อนๆจะสังเกตว่าส่วนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หน้าฝนหน้าหนาวผมจะปลูกผักน้อยดูฮะ เว้นไปเป็นร้อยกล่องเลยเนี่ยยังไม่ลงนะ ช่วงนี้ไม่ได้ครับดูฮะรุ่นนี้ ก็1 2 3 4 5 40 กล่องรุ่นนี้40 กล่องผมจะปลูกรุ่นละ40 กล่องอันนี้ก็อีกรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งอีกรุ่นหนึ่งถับเถิบไปเรื่อยๆ รุ่นละ40 กล่องนี่เห็นไหมรุ่นนี้ก็40 กล่องเนี่ย รุ่นนั้นอยู่ช่วงนี้เก็บของลูกสวนขายของเจ้าของไม่มี ก็แค่นี้ฮะก็เลยแชร์ประสบการณ์เพื่อนๆดูว่าอยากมีลูกค้าประจำต้องมีผักออกตลอด หน้าร้อนผักสลัดรากเน่าสาเหตุก็เพราะว่าน้ำในรังมันร้อน วิธีการก็คือหารังที่ มันเก็บอุณหภูมิได้ดีแล้วก็ ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยลดลงนิดนึง ซื้อตรงไหนถามตรงนั้นว่าพี่คะปุ๋ยที่หนูใช้ของพี่เนี่ยลดต้องลดไหมหรือไม่ต้องลดใส่ปกติก็จัดไปครับตรงนี้ ได้แต่ไม่กางสแลนได้ไหมได้แต่ถามว่าผักเราสวยไหมไม่สวยดังนั้นถ้าเราขายผักสลัดคือเราขายใบถ้าใบมันไม่สวยมันหยาบมันกร้านมันแข็ง แล้วไปเทียบกับของคนอื่นที่ใบเขา ไม่แข็งไม่หยาบไม่กร้านสวยฟูน่าอร่อยอ่อนๆถ้าเป็นเราเราจะเลือกอันไหนผมฝากให้คิดแค่นี้ครับอย่าเน้นที่ว่าเราปลูกยังไงก็ได้ให้แต่มีผักขายแต่ผักที่ขายต้องได้มาตรฐานเพราะว่าอย่างผมปลูกเนี่ยผมอยู่บ้านนอกเลย บ้านนอกจ๋าเลยไฟฟ้าประปาเข้าไม่ถึง ให้ดูข้างนอกสปริงเกอร์รดน้ำอยู่ปึ้งปึ้งนั่นน่ะ คือทุ่งนาเลย ดังนั้นเนี่ยผมปลูกแบบนี้แต่ ร้าน ที่ผมส่งผักสลัดเป็นร้านอาหารญี่ปุ่น 100% เลย นะฮะตรงนี้สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองเนี่ยไม่ต้องห่วงครับปลูกง่าย ตลาดง่ายกว่าผมเยอะผมอยู่บ้านนอก ผมยังขายร้านอาหารญี่ปุ่นเลยและเพื่อนๆที่อยู่ในเมืองนะฮะ ง่ายกว่าผมเยอะเลยแต่ทำไมผมทำได้ ไปคิดดูครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับเพื่อนๆคนใด สนใจปุ๋ยหรือเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ ถามว่ามันใช้แล้วมันดีไงมันไม่ดียังไงหรอกครับคือผมก็มีผักขายทั้งปีแหละแค่นั้นแหละ แล้วเมล็ดพันธุ์น่ะ มาตรฐานไม่มาตรฐานร้านอาหารญี่ปุ่นรับของผมอะแค่นี้ก็พอก็ไปคิดดูนะครับก็ มีข้อสงสัยตรงไหนยังไงก็คอมเมนต์ถามได้ในส่วนตรงนี้อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนเกี่ยวกับผักสลัด คอมเมนต์มาเดี๋ยวจัดให้มันไม่ยากครับมันอยู่ในหัวผมเนี่ยบางทีผมคิดไม่ออกผมก็ไม่ได้ทำบางทีผมว่างนึกออกทำคลิปนี้ดีกว่าผมก็เดินมาทำเหมือนวันนี้ผมรดน้ำฝรั่งอยู่ผมเดินมาเปลี่ยนก๊อกน้ำผมก็ทำคลิปเพื่อนๆดู สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ